สิทธิการเข้าถึงบริการสุขภาพสำหรับคนข้ามเพศเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็น มาฟังเสียงของชุมชนคนข้ามเพศจาก สี่ ภูมิภาค ในงานประชุมระดับชาติสุขภาวะของคนข้ามเพศครั้งที่สอง ที่มีต่อการขับเคลื่อนเรื่องสุขภาวะของคนข้ามเพศ หนึ่ง จัดให้มีบ้านพักฉุกเฉิน สวัสดิการ การดูแลคนข้ามเพศสูงวัย สอง เพิ่มการศึกษาที่มีหลักสูตรเรื่องอัตลักษณ์และความหลากหลายทางเพศ สาม ส่งเสริมอาชีพและการจ้างงาน สี่ ผลักดันกฎหมายคำนำหน้านามรับรองอัตลักษณ์ทางเพศ ห้า คนข้ามเพศเข้าถึงบริการทางสาธารณสุขและบริการสุขภาพสำหรับคนข้ามเพศ หก หลักสูตรสำหรับบุคลากรทางการแพทย์และด้านการศึกษาเพื่อให้บริการคนข้ามเพศ เจ็ด สื่อสาธารณะที่สร้างความเข้าใจเรื่องคนข้ามเพศ แปด สถานที่สาธารณะที่เอื้อกับคนข้ามเพศ เก้า ส่งเสริมให้คนข้ามเพศมีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศในทุกระดับ สิบ มีกองทุนสนับสนุนการทำงานสุขภาวะคนข้ามเพศ มาร่วมกันลดอคติทางเพศ การตีตราและเลือกปฏิบัติ เพื่อให้ทุกคนมีสุขภาวะที่ดีในทุกมิติ